หลายๆคนถามเข้ามาครับว่าลดน้ำหนักยังไงนะครับถึงลงเร็วมากๆ อันดับแรกก็ต้องบอกว่าเท้าความก่อนเหตุผลที่ลดน้ำหนักก็คือ สามสิบ ตุลาที่ผ่านมาคือพ่อเสียเนาะก็ไปไปงานศพพ่อแล้วญาติๆครับ ให้เครดิตป้าตัวเองครับป้าบอกว่าต้าเธออ้วนมากมันน่าเกลียดเธอต้องไปเอาออก นี่ก็เลยเป็นจุดพลิกผัน แล้วก็ที่สำคัญเจาะเลือดครับ ตัวเองเนี่ยคอเลสเตอรอลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปกติคอเลสไม่ควรเกิน สองร้อย นะ แล้วตัวเองอีก หนึ่ง มิลลิกรัม per เดซิลิตรเนี่ยมันจะแตะ สองร้อย แล้วอ่ะก็เลยต้องลด กลัวครับ กลัวอายุไม่ถึง ยี่สิบหก นะครับ เพราะว่า ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้จะ ยี่สิบหก แล้ว กลัวตายก่อนนะ กลัวเป็นโรคหลอดเลือดในสมองแตกตายก่อนนะครับ ก็เลยอยากลดน้ำหนัก ทีนี้เราเป็นคนที่กินตอนอยากครับ ไม่ใช่กินตอนหิวนะ กินตอนอยาก ซึ่งวันหนึ่งอยากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ อยากกินอะไรก็สั่งเข้ามากินนะครับ เรากินเยอะแต่พลังงานที่เราใช้อ่ะมันน้อย ทีนี้มันก็จะเหลือ เหลือสะสมไว้ ซึ่งก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆน้ำหนักเราก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ในส่วนของอาหารครับ เมื่อก่อนเป็นคนที่กินโกโก้วันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม แก้ว หวาน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเต็ม max เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนมากินเป็นอเมริกาโน่ ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลเลย ก็คือเป็นกาแฟเพียวๆผสมกับน้ำใช่ป่ะ ข้อแรกคือตัดน้ำตาลไปแล้ว ข้อสองเลี่ยงแป้งครับ แป้งเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ แล้วมันก็เป็นน้ำตาลด้วยก็เลยเลี่ยงออกไปก็กินเป็นผักแทนนะครับ ผักผลผลไม้ไม่ค่อยกินกินผักนะครับ แล้วก็กินน้ำเปล่า อืม ประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ถ้ามันไม่ได้ใช้พลังงานอะไรอ่ะ ไม่ควรกิน กินไปทำไม ก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไร ถามว่าหิวไหม หิว ปล่อยให้ร่างกายได้หิวบ้าง มันจะได้เอาไขมันสะสมออกมาใช้นะครับ ร่างกายเราเวลากินอาหารเข้าไปแล้วไขมันมันใช้ไม่หมด มันจะไปสะสมชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์สะสมตามหน้าท้องเนี่ย พุงเราอะสะสมง่ายแล้วก็ burn ออกยากมากใช่ไหม ปล่อยให้หิวร่างกายจะได้ดึงไขมันเนี่ยออกมาใช้งานนะครับ แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะเลิกหิวแทนนะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้เชิงว่าตัวเองทำ ไอ เอฟ ครับ แต่ถ้าจะเรียกว่า ไอ เอฟ ก็เรียกได้ เรียกว่า หนึ่งต่อยี่สิบสาม แล้วกัน ก็คือกินประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงไม่กินครับ อด แต่ก็กินแค่น้ำ แต่ว่าตัวเองไม่ได้เชิงเป็น feel นั้น รู้สึกว่ากินวันละมื้อพอ เลือกเอาว่าจะกินตอนไหน จะกินเช้า จะกินเที่ยง หรือจะกินเย็นอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูว่ากิจกรรมวันนี้ที่ทำอ่ะ มันควรที่จะกินไหม ถ้ากิจกรรมวันนี้มันน้อย ไม่แทบจะไม่ได้ทำงานอะไร ก็ไม่จำเป็นต้องกิน ตอนเย็นก็กินนม วันหนึ่งก็คือไม่ได้กินข้าวนะ เช้าก็ไม่กิน เที่ยงก็ไม่กิน ตอนเย็นรู้สึกอาหิว งั้นก็กินนมสักสอง สองขวดละกัน เป็น เป็นยาคูหนึ่ง แล้วก็เป็นนมจืดอีกหนึ่งเนี่ย แล้วก็นอน แค่นี้ เออ แล้วก็กิน L-Carnitine ครับ L-Carnitine ก็คือช่วยระบบการเผาผลาญ คือตัวเองไม่ได้ออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายมันจะดีมากนะ มันจะ burn ออกได้เยอะมากๆ แต่ตัวเองด้วยความที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็เลยควบคุมอาหารแทน เออ ควบคุมอาหารละกัน เพราะว่ากำลังกายเราไม่ได้ออก ถ้าถามว่าอยากออกกำลังกายไหม อยากออกครับ เคยเลิกงานแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกาย แต่ด้วยความที่เราเลิกงานทุ่มนึงทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย แล้วบางวันต้องไปทำงานต่อ เลิกงานห้าโมงเย็น หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย ต้องทำงานต่ออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายของเรามัน มันยังไม่ตอบโจทย์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยวันวันธรรมดาเนี่ยออกกำลังกายได้แต่ว่าบางทีเลิกงานเสร็จต้องเอางานกลับไปทำที่ห้องก็เลยรู้สึกไม่สะดวกเพราะฉะนั้นถ้าการออกกำลังกายมันไม่สะดวกสำหรับเรางั้นควบคุมอาหารเอาละกันง่ายดีก็เลยทำการควบคุมแค่อาหารต้องบอกว่าที่ผ่านมาครับควบคุมแค่อาหารนะเลี่ยงแป้งครับเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงไขมันน้ำตาลกินกินกับอาหารที่มานี่แหละแต่ถ้าให้เลือกกินของหวานเนี่ยเลือกที่จะไม่กินแต่ร่างกายขาดน้ำตาลไม่ได้นะครับถ้าขาดแล้วเราจะวูบได้เออน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นลมได้เหมือนกันก็มีกินลูกอมกินฮอนเหมือนกันประมาณนี้ครับหลักๆเลี่ยงแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันอืมแล้วก็ดื่มน้ำ <laughs> กินน้ำเยอะๆครับน้ำในที่นี้ก็คือเป็นกาแฟนะไม่ได้กินน้ำเปล่าก่อนที่เราจะมาลดน้ำหนักครับตอนนั้นยี่สิบเก้าพฤศจิกาย้อนหลังไปเนี่ยหนักประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด ครับจนมาวันนี้วันที่สิบกุมภาพันธ์หกเจ็ดเนาะสองเดือนสิบสองวันที่ลดน้ำหนักไปครับจาก เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เหลือ หกสิบเจ็ดจุดห้า ครับลงไปสิบกิโลกับอีกสามขีดสองเดือนครับลงไปสิบกิโลกับสามขีดก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการควบคุมอาหารอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือออกกำลังกายซึ่งไปวิ่งวันเดียวนั่นแหละครึ่งรอบของบุงตะหลัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จจุดหมายของเราเราต้องการที่หกสิบห้ากิโลเพราะว่าเราเคยน้ำหนักหกสิบห้าตอนปีหกหนึ่งตอนนั้นนะประกวดดาวเดือนนี่เดือนคณะเทคนิคการแพทย์นะเดือนคณะเทคนิคการแพทย์ปีหกหนึ่งนะครับไม่มีใครเชื่อใช่ไหมเออเราก็เลยรู้สึกว่าหกสิบห้าของเราเนี่ยมันโอเคเราก็เลยอยากกลับไปหกสิบห้าแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ที่มันจะเหมาะสมแต่เราอยากได้หกสิบห้าเพราะเรารู้สึกว่ามันดีมันตอบโจทย์เราแล้วในตอนนั้นนะนะแต่ทีเนี้ยตัวเองอ่ะสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเราก็ไปคำนวณ บี เอ็ม ไอ ปรากฏว่าเอ๊ะถ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยน้ำหนักมันไม่ควรเกินหกสิบสองกิโลก็เลยเป็นเป้าหมายใหม่ครับว่าถ้าเราทำหกสิบห้าได้เนี่ยเราจะต้องไปหกสิบสองให้ได้แล้วเราก็จะควบคุมน้ำหนักให้อยู่ระหว่างหกสิบถึงหกสิบสองแค่นี้ห้ามเกินหกสิบสองเด็ดขาดคือเราเนี่ยเกิดยี่สิบกุมภาพันธ์ ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้จะอายุยี่สิบหกครับเราก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเออภายในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้เราต้องลงให้ได้ไปเหลือหกสิบห้าให้ได้นะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เนาะอีกสิบวัน นะครับอีกสิบวันกับน้ำหนักสองกิโลครึ่งทำได้นะครับอ้อที่สำคัญไฟเบอร์ผมกินไฟเบอร์ครับวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง ไฟเบอร์ก็จะช่วยในเรื่องระบบของการขับถ่ายดีท็อกเนี่ยครับในเซเว่นอย่างเงี้ยซองละสามสิบเก้าบาทสี่สิบเก้าบาทกินไปแล้วก็ที่สำคัญน้ำเปล่าสำคัญมากๆนะครับถ้าเราร่างกายขาดน้ำมันก็ทำให้อุจจาระของเราแข็งได้ขับถ่ายยากเหมือนกันนะครับแต่ละคนก็จะมีวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่เราจะเลือกวิธีการไหนวิธีไหนก็ได้แล้วแต่เราเถอะให้มันเหมาะกับตัวเราแต่ท้ายที่สุดแล้วอย่าหักโหมเกินไปครับมันไม่ดีวันหนึ่งถ้าตะบะแตกขึ้นมาโยโย่เนี่ยน้ำหนักเราจะสวิงคูณสองคูณสามไปเลยผมก็เล่าในส่วนของผมให้ฟังนะว่าผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยควบคุมอาหารเอาลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันนะครับก็กินตอนกินวันละครั้งพอกินวันละมื้อมื้อที่หิวนะครับดึกๆถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องกินครับไม่ต้องกินข้าวนะกินนม กินอะไรแทนกินนมจืดกินนมเปรี้ยวแล้วก็นอนก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวผมนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะลดน้ำหนักจริงๆการลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ดีครับอย่าอ้วนเกินไปถ้าอ้วนเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆนะครับโรคไขมันอุดตันนะครับไขมันตีบแตกตันได้นะในหลอดเลือดก็อันตรายเหมือนกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเราจะลดน้ำหนักไปด้วยกันนะครับ